ไม่แก่นะ แต่สีมันได้แล้วอุ๊ย นี่ โอเคอยู่เนาะอันนี้
ปกติฟักทองญี่ปุ่นอ่ะเขาต้องตัดยอดด้วยไหมเพราะว่าฟักทองไทยอ่ะเขาตัดยอด ก็ไปอัพคลิปก่อนอัพคลิปเสร็จเอากลับมาล้นกว่าเดิมดูเห็นไหมล้น สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอควาโพนิกกับคุณแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาปลูกฟักทอง3สายพันธุ์เนาะก็จะมีพันธุ์ฟักทองญี่ปุ่นพันธุ์ฟักทองฮาโลวีนแล้วก็พันธุ์ฟักทองสีเทาเนาะป้าอ้อยส่งเมล็ดให้มานั่นเองปีนี้แม่จะไม่ต้องไปเหมาที่ฟาร์มอื่นแล้วเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปก็คือจะพาเพื่อนไปดูเอาฟักทองของแม่ที่เริ่มติดลูกแล้วก็ติดดอกแล้วแล้วก็ไปดูความใจดีของเจ้าของฟาร์มที่ท้ายคลิปเนาะใครที่เอาเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมรอินเตอร์ไว้ด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปย้ายฟักทองกัน ทีเดียวไปเลยแล้วก็อันนี้อุปกรณ์ที่แม่ใช้ก็คือจะเป็นตัวน็อตเนาะจะมาเจาะหู <laughs> เจาะหูพลาสติกแก้วนั่นเองแม่ก็เลยเตรียมอันนี้มา เปิดไฟจุดไฟเตาแก๊สปิกนิก เป็นเตาแก๊สที่ทำกับข้าวจริงเนาะระวังร้อนด้วยเนาะแล้วก็ใช้น็อตเผาไฟไปเลย ช่วงแรกๆเขาจะยังไม่ร้อนมือแต่ว่าถ้าเราทำเยอะๆทำนานๆอะไรเงี้ย เขาจะร้อนมือได้เนาะต้องระวังนิดนึง แม่ก็คือประมาณ5อันนะ ใช้แก้วประมาณ5อันก็จะมาเจาะแบบเนี้ย มีควันด้วย เจาะเข้าไปเนี่ยค่ะระวังนิดนึงนะ เห็นไหมเจาะได้แบบนี้เสร็จแล้ว เขาก็จะเป็นรูเนาะเวลาเราไปปลูก เนี่ยค่ะ ถ้าใส่ครั้งละเยอะๆอาจจะเจาะไม่ทะลุเนาะเจาะรูเสร็จเรียบร้อยไปดูตอนที่แม่เพาะเมล็ดกันเลยค่ะ
อันนี้ยังสวยอยู่อ่ะขั้วยังไม่แก่นะ แต่สีมันได้แล้วอุ๊ย นี่ โอเคอยู่เนาะอันนี้ <laughs> ลูกเล็กมาก น้อยเดียว ขั้วยังไม่แก่เท่าไหร่ โอเคอยู่เนาะอันนี้ นี่ แม่เก็บไปเยอะมากวันนี้คือเขาอร่อยเราก็เก็บไว้ได้นานแม่ก็เลยเก็บไปเลยเนาะเพราะว่าเขาจะวายแล้วนั่นเองแล้วก็เผื่อป้าอ้อยมาด้วยเนาะ
แม้ได้เก็บบรรยากาศที่เบลฟาร์ม Pick Your Own แถวบ้านให้ดูตอนที่ไปเหมาฟักทองญี่ปุ่นมานั่นเอง เราจะมาทำการเพาะเมล็ดฟักทองกัน วันนี้เนาะกล่องที่แม่ใช้เป็นกล่องพลาสติกเหลือใช้เป็นกล่องใส่องุ่นเขาจะมีรูระบายอากาศนิดหนึ่งนะแล้วก็แม่ใช้เป็นขุยมะพร้าวในการเพาะเมล็ดนั่นเองก็จะมากด ขุยมะพร้าวให้แน่นนิดนึงเนาะไม่แน่นมากเนาะ จากนั้นจะเป็นเมล็ดฟักทองฮาโลวีนค่ะแม่เพาะหมดเลยเพื่อที่จะเก็บเมล็ดไว้ปีหน้าด้วยแล้วก็เผื่อใครอยาก มาเก็บฟักทองฮาโลวีนที่ฟาร์มของแม่ก็ยินดีเนาะ ก็คือทดลองไปด้วยแล้วก็เราจะเอาด้านแหลมปลูกลงไปเนาะเสียบลงไปแบบนี้ทำไมต้องบอก <laughs> ทำไมต้องบอกเพราะว่าพี่ไมเคิลเคยเอาด้านแหลมหงายขึ้นไงเวลาเพาะเมล็ดแล้วเขาก็ไม่ยอมงอกให้ เนาะ ที่อังกฤษก็จะแนะนำเพาะเมล็ดฟักทองช่วงปลายพฤษภาหรือว่าต้นมิถุนาอันนี้คือประมาณนี้เลยเพื่อที่จะให้ทันได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะว่าเวลาคุณแม่ไปเก็บฟักทองที่ฟาร์มก็ไปประมาณเดือนตุลาเนาะอันนี้จะเป็นเมล็ดฟักทองญี่ปุ่นกับเมล็ดฟักทองพันธุ์สีเทาที่ป้าอ้อยส่งให้มาแม่เพาะเยอะหน่อยเผื่อ เขาจะไม่งอกด้วยแล้วก็เผื่อป้าอ้อยมาเก็บเอาไปกินด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ จัดเรียงใส่ไปเพาะเยอะๆไปเลยเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาฉีดน้ำไปให้ชุ่มแบบนี้ค่ะ ฉีดน้ำไปให้ชุ่มเลยถ้าฝั่งเมืองไทยใช้เป็นตะกร้าขนมจีนน้อยๆก็ได้เนาะตะกร้าขนมจีนตะกร้าผักอันนี้มีอายุได้14วันนะเขาจะมีใบที่แบบสีแตกต่างกันมากแล้วก็ป้าอ้อยน่าจะเขียนป้ายกำกับมาผิดไหม <laughs> ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฟักทองสีเทาเนาะแต่ป้าอ้อยเขียนมาเป็นฟักทองญี่ปุ่นก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเอาฟักทองที่ แม่เอาไปปลูกก็จะใบเขาจะเป็นสีเหลืองสีซีดกว่าก็คือฝั่งขวามือก็เลยคิดว่าอันเนี้ยโตไปเขาน่าจะเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะ เสร็จแล้วเนาะแม่ก็คือให้ดูว่ารากเขามาเยอะขนาดไหน ทีเนี้ยตอนย้ายต้นกล้าระวังนิดนึง เราจะไม่ดึงจากต้นเนาะแม่ก็คือดึงจากรากนั่นเองแล้วก็ค่อยๆดึงเขาค่ะ ถ้ารากเสียหายโอกาสที่จะไม่งอกก็ไม่ใช่ไม่งอกเนาะโอกาสที่ต้นกล้าจะตายก็มากขึ้นนั่นเองพยายามเอาดินมาด้วยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เนาะเนี่ยค่ะประมาณนี้ รากก็คือไม่เสียหายเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มปลูกกันเลยเนาะแม่ก็คือแยกต้นกล้าให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองอันนี้จะเป็นพันธุ์ เรียกเป็นฟักทองญี่ปุ่นแล้วกันแม่ให้ดูโอกาสงอกเปอร์เซ็นต์การงอกสังเกตว่าเมล็ดอะ ไม่งอกเยอะมากเลยนะดีนะที่แม่เอาปลูกเผื่อในตอนแรก มาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ ก็คือ รองก้นกระถางด้วยดินนิดหนึ่งก่อนเนาะ ก่อนที่จะเทใส่ดิน เทดินใส่ <laughs> ลงไปแบบนี้เนาะ เราจะไม่วางต้นกล้ามิดไปเลยเนาะ ก็ให้ต้นกล้าเขาลอย แล้วก็พยายามให้เขาได้อยู่ตรงกลางนั่นเอง ดินที่แม่ใช้ก็จะใช้เป็นดินบ้านธรรมดานี่แหละ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยหมักที่เป็นแบบออร์แกนิกเนาะ ที่ฟาร์มจะใช้ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย แล้วก็พยายาม ทำด้วยตัวเอง ทำเองใช้เองก็คือไม่มีสารเคมีทั้งระบบดินแล้วก็ระบบน้ำ ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะมาปลูกที่เหลือต่อให้จบค่ะ
พยายามย้ายเขาช่วงตอนเย็นเนาะนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะมารดน้ำ รดน้ำไปให้ชุ่ม แล้วก็แม่จะไม่เอาเขาไว้ในกรีนเฮาส์แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเขาไปไว้ด้านนอก ให้เขาแบบพยายามปรับสภาพอยู่ด้านนอกเนาะ เดี๋ยวแม่จะอุ้มไปไว้ด้านนอกค่ะ
ที่ย้ายต้นกล้าเสร็จแล้วเนาะแม่ก็คือเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าถ้าวางไว้ข้างล่างเนาะ ตัวทากก็จะกินหมดนั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะ แล้วก็ฟักทองสีเทา เขามีใบเนาะ ใบเริ่มมานะ แล้วก็มีแตงโมด้วยนะคะ ปีนี้ อันนี้แตงโมเนาะ แตงโมเพาะ4เมล็ดงอกหมดเนาะ นี่ค่ะ ใบเริ่มมา คือโตไวมากนะ หลังจากที่เขาเริ่มแข็งแรงอะไรเงี้ย ต้นเขาจะโตเร็วมาก เดี๋ยวไปดูฟักทองของแม่ที่เริ่มติดดอกแล้วก็ติดลูกแล้วด้านหลัง ไปดูกันค่ะ บวบฝรั่งเนาะ แม่เห็นแต่ตัวเมีย แต่ว่าตัวผู้อ่ะมันไม่มีดอกมา ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะติดไหม เนาะ นี่มาดูฟักทองญี่ปุ่นของแม่ นี่ค่ะ ดอกแบบนี้จะเป็นดอกตัวเมีย แต่ว่าดอกตัวผู้อ่ะยังไม่บานอ่ะ ก็เลยเอ๊ะ จะติดลูกให้กับแม่ไหม เห็นไหม อันนี้ก็ดอกตัวเมียนะคะ แล้วก็ดอกเริ่มหุบไปแล้ว จะติดลูกให้กับแม่ไหม ลองช่วยเม้นกันมาดูว่า เอ๊ะ ปกติฟักทองญี่ปุ่นอ่ะ เขาต้องตัดยอดด้วยไหม เพราะว่าฟักทองไทยอ่ะ เขาตัดยอดแล้วก็เพื่อที่จะให้มันแตกแขนงอะไรเงี้ย แล้วก็ผลผลิตจะดก ใครรู้ลองช่วยเม้นบอกแมนหน่อยเนาะ แล้วก็เห็นไหมฝั่งนู้น มาดอกตัวเมียนะ ดอกตัวเมีย วันก่อนที่ถ่ายคลิปว่าแกะเข้ามากินถั่วกินอะไรต่อมีอะไร ปรากฏว่าเดินกลับมา เข้ามาในฟาร์มอ่ะ แล้วแบบกินเยอะกว่าเดิมอีก อันเนี้ยล้น
ดูอันนี้เห็นไหมฝักก็มากินน่ะวันก่อนนู้นคือยังไม่กินนะเพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จ ก็ไปอัพคลิปก่อนอัพคลิปเสร็จเอากลับมาโล้นกว่าเดิมดูเห็นไหมโล้นกว่าเดิมป้าโถดู นี่โล้นกว่าเดิมตอน ก่อนไปไม่ได้โล้นขนาดนี้นะจำได้ไหมเนี่ยดูรอบนี้เนาะ คือเผลอไม่ได้อะเผลอไม่ได้โล้นหมดเลยดู ตั้งแต่โคนยันอันเนี้ย ก็ยังดีที่แบบเหลือยอดไว้ให้อันนี้คือความใจดีของเขาแล้วติดฝักให้แม่แล้วเนี่ยเสียดายมากแล้วก็เห็นไหม หลังจากที่สู้กับน้องแกะไล่ฟัดกันหลายวันเนาะก็เลยบอกเจ้าของฟาร์มเขาแล้วก็เขาน่ารักมากอ่ะเจ้าของฟาร์มก็คือมา ติดรั้วเหล็กติดรั้วหนามให้แล้วเอารั้วลวดหนามมาติดให้เรียบร้อยนี่ค่ะแล้วก็ยาวไปถึงด้านหน้าเลยนะเนาะด้านหน้าหน้าบ้านเลยแล้วก็ต้นไผ่ของแม่คือรอดตายแล้วเพราะว่า เอาอะไรนะเอาต้นไผ่เอาก้านไผ่มาช่วยพยุงเขาแล้วก็น้องแกะหายไปไหนหมดแกะโดนย้ายทั้งฝูงไปอีกฟากหนึ่งก็คือเจ้าของฟาร์มเขาก็จะมีที่ประมาณ50กว่าไร่เนาะแล้วก็รอดูเดี๋ยวหญ้าเริ่มสูงเขาก็จะย้ายกลับมานั่นเองเขามาติดรั้วลวดหนามให้เมื่อวานเรียบร้อยแล้วเนาะต้องขอบคุณเจ้าของฟาร์มคือน่ารักมากแล้วก็เขาจะมีลูกชายหนึ่งแล้วก็ลูกสาวหนึ่ง เขาย้ายเนาะมาซื้อฟาร์มตรงนี้ได้25 ปีเองนะก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะแล้วก็เมื่อเช้าเขาก็เดินมาดูว่าแกะกินอะไรไปบ้างเพราะว่าบางอย่างเป็นพิษกับน้องแกะนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าต้นไผ่ไทยของแม่รอดตายแล้วเนาะแล้วก็ด้านหลังโล่ง <laughs> ไม่มีแกะแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะย้ายกลับตอนที่หญ้าเริ่มสูงนั่นเองกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ของแม่ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าสวัสดีเด้อค่ะบ๊าย